One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าทุกคนค่ะ ตอนนี้โตโต้มายืนอยู่ลานกลางเมืองนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมรอบๆด้วยกันค่ะ ตอนนี้กำลังมีแสงแดดอุ่นๆนะคะ ทุกคนค่ะย่านนี้แหละค่ะย่านช้อปปิ้งของเมืองที่โตโต้อาศัยอยู่นะคะ หลากหลายห้างไล่กันไปเลยค่ะซาร่าเอย H&M เอยนี่แหละค่ะ ปกติถ้าวันเสาร์ก็จะลานนี้นะคะ ตลาดนัดจะเต็มลานนี้เลยค่ะ แต่วันนี้วันธรรมดานะคะ ไม่มีตลาดนัดก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ 14 องศาได้นะคะ แดดกำลังอุ่นๆเลยทีเดียวค่ะ นี่แหละค่ะ แถวลานกลางเมืองผู้คนก็นั่งตากแดดกันนะคะ แถวนี้นะคะ พวกห้างน้ำหอมก็มีค่ะนู่นล่ะค่ะ หลากหลายห้างแล้วแต่คุณจะเลือกเข้านะคะ ทุกคนค่ะ ผู้คนส่วนมากก็มากันด้วยจักรยานล่ะค่ะ บางคนก็จอดอยู่ตรงที่ให้จอดจักรยาน บางคนก็จอดทั่วไปนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ก็ให้ชมบริเวณรอบๆนี้แล้วกันนะคะ เป็นคลิปสั้นๆค่ะ แล้ววันต่อไปโตโต้ก็จะพาเข้าไปช้อปปิ้งตามห้างต่างๆบ้างนะคะ สลับปรับเปลี่ยนกันไปนะคะ อันนี้ชมบริเวณแถวๆด้านหน้าก่อน นู่นล่ะค่ะซาร่านะคะ ห้างซาร่านะคะ วันหลังจะพาไปช็อปเหมือนกันนะคะ หลากหลายห้างย่านนี้ค่ะสำหรับคนชอบช้อปปิ้งนะคะ เดินมาจากบ้านโตโต้ก็ 3-4 นาทีเองค่ะ เดินลงมาก็เจอห้างร้านแล้วค่ะ เสื้อผ้ากันหนาวต่างๆนะคะ จะฤดูหนาวเข้ามาแล้วค่ะ ลดราคาก็มีค่ะ หลากหลายอย่างนะคะ ให้เราเลือกเลยค่ะ หลากหลายยี่ห้อนะคะ ตอนนี้กำลังลดราคาหลากหลายห้างเหมือนกันค่ะ โชคดีว่ากำลังมีแสงแดดอุ่นๆขึ้นมานะคะ 14-15 องศา ตายแล้วผู้ชายนะคะทางนี้ก็หลากหลายห้างเหมือนกันค่ะ ซุปเปอร์ไรหรือว่าห้างจีสตาร์อะไรต่างๆนะคะ ทุกคนค่ะ ไปทางไหนก็จะเห็นจักรยานล่ะค่ะ สลับกับผู้คนนะคะ นี่แหละค่ะ สีทองด้านหน้านู้นเป็นห้างน้ำหอมใหญ่ประจำเมืองนะคะ อันข้างหน้าจีสตาร์ค่ะ ตรงนี้คือห้างจีสตาร์นะคะ